ใช้รากของเขาวางลงไปได้เลยค่ะ จับไว้นะคะ จับผักไว้ตรงกลางแบบนี้ เอาดินนะคะ วางซ้ายนะคะ วางขวาค่ะ แล้วก็บนนะคะ แล้วก็ล่างค่ะ แค่นี้นะคะ ปล่อยมือค่ะ แล้วก็กดแค่นี้พอ ต้นกล้าของเราจะสวยแบบนี้เลยเห็นไหมคะ สูตรเข้มข้นมาก อย่าลดที่ใบนะคะ ลดรากตรงขอบแค่นี้พอเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มรอจนเขาสวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ หลายคนนะคะที่สอบถามแนนนะคะว่าปลูกผักนะคะ สลัดในกล่องแบบนี้แล้วนะคะ หรือว่าทำเป็นต้นกล้าแล้ว เราสามารถเอาผักสลัดตัวนี้ไปปลูกลงดินได้ไหมนะคะ วันนี้แนนก็เลยจะมาทำโดยการเอาต้นกล้านะคะ หรือต้นผักของเรานะคะ ที่ยังโตไม่เต็มที่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกรีนคอสนะคะ แนนจะนำเขาไปปลูกลงในดินค่ะ สำหรับใครที่เพาะได้แบบนี้แล้วนะคะ อยากปลูกเขาลงดินนะคะ อันนี้เป็นกล้าของบัตเตอร์เฮดนะคะ บัตเตอร์เฮดก็ปลูกได้เนาะ ช่วงนี้แนนเน้นผักสีเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เห็นไหมคะ รากสวยมากเลย เป็นช่วงที่ฝนลงนะคะ แนนก็เลยไม่ค่อยปลูกผักสีแดงค่ะ เพราะว่าแดดน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาถอนก็ถอนแบบนี้เลยนะคะ รากยาวมากสวยแล้วก็ขาวแบบนี้ แนนถอนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ นอกจากกล้านะคะ อันนี้จะครบเดือนแล้วนะคะ ประมาณสามสัปดาห์นะคะ เราก็ยังสามารถนำต้นกล้าตัวนี้ไปปลูกได้เช่นกันค่ะ แต่ตัวนี้แนนยังไม่ปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปปลูกลงดินเขาอ่อนแอนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ แนนจะใช้ต้นกล้าขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็คือต้นผักที่อยู่บนกล่องนะคะ ตัวนี้ของแนนนะคะ อายุประมาณสามสัปดาห์นะคะ สวยๆเลย นี่เป็นกรีนคอสนะคะ แล้วก็จะเอาบัตเตอร์เฮดด้วยค่ะ ไปปลูกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักที่แนนปลูกลงในกระถาง หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถาง กระถางที่แนนใช้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้เริ่มแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวแนนจะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ เมื่อเขามีดอกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เราไปดูวิธีการปรุงดินปลูกผักสลัดลงในกระถางกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกล้าที่แนนเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีบัตเตอร์เฮดสวยมากเลยนะคะ สอง สี่ หก ประมาณสิบต้นนะคะ แล้วก็มีกรีนคอสด้วยค่ะ ปลูกแค่นี้ก็พอนะคะ สำหรับใครที่ปลูกกินในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ผักสีเขียวนะคะ แดดไม่เยอะก็อ่ายังพอได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงนี่เขาจะเปลี่ยนสีแล้วก็ยืดนะ ดูรากเขาสวยมากนะคะ แนนเก็บออกมาแล้วแนนวางแช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาสดชื่นอยู่ค่ะ แล้วก็ให้ปลูกในช่วงเย็นได้นะคะ แต่แนนถ่ายทำคลิปก็เลยปลูกช่วงกลางวันให้ดูนะคะ สำหรับดินที่แนนจะใช้ปลูกนะคะแนนจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะก็คือตัวแรกนะคะอันนี้จะเป็นดินเกี่ยวที่ผสมแกลบขุยนะคะขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็อันที่สองจะเป็นดินหมักใบก้ามปูค่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนที่สามที่แนนใช้ก็คือมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งกิโลนะคะสำหรับข้อควรระวังของการปลูกผักนะคะก็คือต้องปลูกในร่มนะคะเวลาที่เราปลูกผักเสร็จไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามให้เพื่อนวางไว้ในร่มค่ะอย่าเอาวางกลางแจ้งนะคะรอจนกว่าเขาจะดูสดชื่นดีประมาณ สองถึงสาม วันนะคะตัวแรกนะคะที่เราจะเทลงไปนะคะ อันนี้คือดินแกลบดำใส่ลงไปเลย อันนี้คือเนื้อของเขานะคะ ตัวที่สองนะคะดินกล้ามปูนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะ นี่ดินกล้ามปูแนนสวยมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวให้พี่เขาคลุกให้นะคะแล้วก็อีกตัวที่สามค่ะ
อยากคลุกให้มันเข้ากัน
คลุกให้เข้ากันนะคะ อ่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่ตัวที่สามลงไปเป็นมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งกิโลค่ะ สีสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนนใส่เลยหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่เหมาะสมนะคะในการ ลงผักสลัดของแนนนะคะ พลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำหมัก อี เอ็ม แล้วก็น้ำหมักขี้วัวของแนนนะคะนี่เลยคลังสมบัตินะคะ นี่โอ้อันนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะผสมมูลไส้เดือนค่ะถ้าเขามีฟองแบบนี้นะคะแสดงว่าเขามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะเปิดให้ดูนะคะมีสองตัวส่วนตัวนี้เป็น อี เอ็ม นะคะอยู่ใกล้ๆกันค่ะตัวนี้เนี่ยจะผสมแล้วก็ลดลาดลงดินนะคะเพื่อให้เขา ทำให้จุลินทรีย์เข้าไปอยู่ในดินของเราแล้วให้ดินของเรามีชีวิตนะคะผักของเราจะได้โตไวๆค่ะ ในเหยือกนี้มีความจุอยู่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะแล้วก็คนค่ะนิ้ว สวยไหมคะอันนี้คือน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ขี้วัวนะคะหมักได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วค่ะแล้วก็ผสมด้วย อี เอ็ม นะคะเขาก็จะสวยแบบนี้เลยเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะมีฟองอากาศแบบนี้เลยแนนใส่ในถังสิบลิตรนะคะเทลงไปเลยนะคะใส่ในถังน้ำสิบลิตรค่ะหนึ่งเหยือกนะคะ แล้วก็น้ำหมักอีกตัวนะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะแนนใช้เหยือกคนละตัวนะคะไม่ผสมกันเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อนะคะตัวนี้จะเป็น อี เอ็ม ค่ะ อู้สีสวยมากกลิ่นของ อี เอ็ม จะเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างแดงนะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลยเทลงไปผสมกันเลยค่ะสวยมากเลยสีแดงนะคะ เติมน้ำนะคะ ให้เต็มถังนะคะ เพื่อให้เจือจาง อย่าตักเอาเข้มข้นไปใส่ในผักนะคะ เดี๋ยวผักเราจะตายนะคะ แนนใส่ ห้าร้อย รวมสองอย่าง อย่างละสองร้อยห้าสิบนะคะ ในถังน้ำนะคะ สิบลิตรค่ะ ก็ความเข้มข้นก็ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ ประมาณนี้ แนนใส่ได้เยอะ เพราะว่าแนนไม่ได้เอารดราดใบนะคะ แนนจะเอารดลงในดินสำหรับ ปลูกผักค่ะ เพื่อเติมจุลินทรีย์ให้เขานะคะ เวลาที่เราใส่ปุ๋ยคอกลงไป เขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ วัสดุตัวต่อไปนะคะ ก็คือพีชมอสนะคะ ใครจะไม่ใช้ก็ได้แต่แนนมีนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วแนนจะใช้ในการอนุบาลต้นกล้านะคะ เพราะว่าแนนเพาะต้นกล้าเคลจำหน่ายนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ ตัวนี้นะคะแนนใช้พีชมอสยี่ห้อนี้ เพราะว่ามีคนโทรถามแนนเยอะมากนะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ แนนใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วจะให้ดูเนื้อของ อู้ เห็นไหมคะ เนื้อของพีชมอสเป็นเนื้อ อ่า แนนใช้พีชมอสคุณภาพแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราทำการอนุบาลต้นกล้า เขาจะมีสารอาหารที่เพียงพอนะคะ พีชมอสที่ดีควรจะมีเนื้อที่ฉ่ำแบบนี้นะคะ ไม่แห้งนะคะ อย่าปล่อยให้พีชมอสแห้งค่ะ แล้วก็ถุงที่ใส่พีชมอสเป็นถุงที่กันน้ำนะคะ เป็นถุงพลาสติกด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเลิกใช้แล้วต้องปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ อย่าปล่อยให้เนื้อของเขาแห้ง แบบนี้นะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ นิ่มมากนะคะ ใครอยากใช้เลือกใช้ยี่ห้อนี้ได้ค่ะ ใส่ดินลงไป นะคะ ใส่ดินลงไปแล้วก็ทำดินให้เป็นหลุมแบบนี้นะคะ แนนจะใช้พีทมอสประมาณหนึ่งกรัมค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้ แต่แนนมีแนนก็เลยใช้ ถ้าทำแบบนี้ผักของแนนจะโตไวมากแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็ใช้รากของเขาวางลงไปได้เลยค่ะ จับไว้นะคะ จับผักไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วเราก็เอาดินนะคะ วางซ้ายนะคะ วางขวาค่ะ แล้วก็บนนะคะ แล้วก็ล่างค่ะ แค่นี้นะคะ ต้นกล้าปล่อยมือค่ะ แล้วก็กดแค่นี้พอ ต้นกล้าของเราจะสวยแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ระดับของ ผักนะคะ ระดับของผักอยู่แค่นี้นะคะ ต้นของเขาจะพอดีเลยแบบนี้ แล้วเราก็ใช้น้ำหมักของเรานะคะ สูตรเข้มข้นมาก อย่าลดที่ใบนะคะ ลดราดตรงขอบแค่นี้พอเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มรอจนเขาสดชื่น เราค่อยเอาออกวางรับแดดนะคะ ใส่ดินลงไปแบบนี้นะคะ ให้เต็มเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ใช้มือ ทำให้เป็นรูโบ แล้วก็ดินพีทมอสหนึ่งกรัมค่ะ ต้นกล้าผักสวยๆนะคะ รากยาวมาก วางไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนรดน้ำก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ปลูกอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ รดแค่ดินนะคะ รดแค่ดินแล้วก็พยายามอย่าให้ดินติดที่ใบของเขานะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่ดินลงไปอย่าใส่ดินจนเต็มกระถางค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำ น้ำจะไหลออกจากกระถางนะคะ สวยมากเลย แล้วก็โตไวด้วยนะคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วแค่สองสัปดาห์เขาก็จะบานเต็มกระถางเลยค่ะ อันนี้บัตเตอร์เฮดของแนนปลูกหน้าฝนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ เพาะต้นกล้าลงในฟองน้ำนะคะ เพาะต้นกล้าในฟองน้ำเมื่อเขาโตได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันค่ะ เอามาลงในกระถางดินแบบนี้ก็ได้นะคะ สวยมากเลย ทันกินมากนะคะ ผักสลัดจะอร่อยก็อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะคะ ถ้าเกินไปกว่านี้เขาจะแก่นะคะ เริ่มมีอายุค่ะ แล้วก็ในช่วงแรกที่ทำการปลูกอย่าเอาออกวางรับแดดนะคะ ให้วางในที่ร่มก่อนค่ะ เพื่อให้เขา อ่า เพื่อให้เรามั่นใจนะคะ ว่าเขาจะติดนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวได้ไวนะคะ แล้วก็ปลูกในช่วงเย็นค่ะ สวยๆเลย วันแรกที่ปลูกก็ให้เขาฉ่ำๆหน่อยเพราะเขามาจากน้ำนะคะ พยายามอย่าให้เขาแห้งนะคะ อย่าให้เขาดินแห้ง สังเกตเลย รดน้ำเช้าเย็นได้ ปลูกแล้วโตทันทันกินมากนะคะ แป๊บเดียวสวยมากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการปลูกผักสลัดลงดินของแนนนะคะ ง่ายมากใช่ไหมคะ ง่ายมากแล้วก็ทำได้รวดเร็วด้วยค่ะ แล้วก็โตไวนะคะ เราสามารถทำแบบนี้ประยุกต์ใช้ได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้เป็นไอเดียในการปลูกผักนะคะ เพาะต้นกล้าในดินแล้วมันไม่โตนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือต้นกล้าที่เราปลูกเหลือจากน้ำเราเอาไปลงในดินก็ได้ค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของแนนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแนนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แนนจะมาปลูกพริก ไอโฟน ให้ดูค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ